ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม
ว่างของหยิบปากกาแดงใส่น้ำมันขี้น้ำเงินเบิดตัวไหม
ครับลาวพัฒนาครับพี่น้อง
โอ้
ครับสำหรับแฟนคลับแฟนช่องของเซียนป่าตาล ครับผมกะ ขอแสดงความดีใจนำพี่น้องนะครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางครับที่มันเข้าครับผมครับก็ดีใจนำหลายๆท่าน
ขอบคุณก็จะนำแนวมาลัยน้ำใจ
ครับ กะครับที่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องก็ครับต้องขอบคุณครับผม
อืม มาลัยน้ำใจ
สำหรับมาลัยน้ำใจครับของพี่น้อง เอฟ ซี ครับ กับภูมิใจเลยแหละพี่น้องครับเพราะว่า หลายอาจารย์ทุกๆสำนักครับเฮ็ดงานนี่ทุ่มเทเลยพี่น้องครับคำนวณหวยนี่แต่ละอาจารย์นี่ กลางคืนนี่ดึกดื่นเที่ยงคืนเลยแหละครับผมครับเพื่อว่าก็บ่อยากให้มันหลุดนะครับเนาะครับหลายๆท่านก็ครับคำนวณ ใจนี่จดจ่ออยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ คือเฮ็ดงานยิ่งเข้าจังซี่แฮ่งกดดันพี่น้องครับคืนนอนก็บ่หลับคำนวณเลข เพราะว่าย้าน คือความย้านมันก็มีโอกาสครับเนาะครับเนาะมีเข้ามีหลุดต้องระมัดระวังครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามกำลังรับชมตัวเลขแนวทางอยู่ในขณะนี้ ครับขออนุญาต
คือจะงวดนี้ระวังคักๆแล้วงวดนี้กันกองมา
ครับ ครับ
เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี กัน
ครับ
นะครับ
ตีหนึ่งพี่น้องเพื่อนค่อยแล้ว
บ่
ครับ
โอ้
ก็
ครับว่ามันดีใจที่เรียกเขาซื้อบ่เหือใด
ก็คำนวณเลขไหมครับพี่น้องครับ
บ่ คือเฮากันกองนี่ ให้ ได้เท่าที่จะเฮ็ดได้เพื่อพี่น้อง
ครับผม
เอฟ ซี จะได้มีโชคต่อไป
ครับ
เขาต่อไป
ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับงวดที่ผ่านมาก็ออก
ครับผม
ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า แปด แปด ครับพี่น้องครับเลขล่างออก
ครับผม
สอง ห้า ครับเต็มเต็มเลยแหละพี่น้องครับกับตัวเลขเนี้ยเซียนป่าตาลที่เด่นให้ครับ กับวันอยู่เพราะว่าเด่นเลขเพียงหางเดียวเนาะพี่น้อง
อืมอืม
ครับวันเลยแหละแต่ว่าก็ ด้วยสูตรคำนวณก็หลายสูตรพี่น้องเอามาจับหาตัวเด่นตัวชนจนจนได้ครับสำหรับงวดนี้ก็พี่น้องก็ ครับเลขวิ่งเป็นเลขล่างนะพี่น้องตัวเดียวครับผม
ตัวเดียว
งวดนี้เลขหนึ่งครับพี่น้อง
ครับ
ครับมันจะเป็นหลักร้อยส่วนใหญ่ครับถ้ามันขึ้นหลักสิบของเลขล่างก็ถือว่าหลุดไปแต่ถ้าสมมติมันไปหลักหน่วยปกติของมันก็ครับเป็นหลักร้อยพี่น้องสามารถเอาไปจับกับ ตัวเด็ดๆที่พี่น้องมักได้ครับผมครับเป็นเลขหนึ่งครับผมหนึ่งตัวเดียวเลย
ฉะนั้นมาติดตามกันครับผม
ครับ ครับ ครับพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับผม
เอาให้ได้ฉายาสามงวดซ้อนเด้อเซียนป่าตาล
ครับ
ปังๆเลยรอบนี้ครับ
ขออนุญาตพี่น้อง เด้อพี่น้องขออนุญาตอันนี้แบบบังครับ บังตา
เสียงพัดลมเขาบ่คิดว่า
ครับบ่เป็นหยังครับ อากาศร้อน
เขาเพิ่นก็เงี่ยงหูฟังครับมันเรียกเขา
ครับสำหรับงวดที่จะถึงเนาะพี่น้องครับผมงวดที่
เนี่ยหูฟังคือเก่าเนาะ
บอกค่อยปานใดก็เงี่ยงหูฟัง
จะถึง ครับก็คือ
ที่
วันจันทร์
วันจันทร์ที่สิบเจ็ด
ครับวันจันทร์ที่สิบเจ็ด ครับ
จันทร์สิบเจ็ดซื่อๆบ่
ครับจันทร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่เอาไว้ในใจพี่น้อง
เทละที่
ที่ไว้ในใจ
ครับมันสิได้ต่อกระดาษ
เออ
<laughs> ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ สิพาพี่น้องไปแอวสาวลาวครับผม
สิไปอีหลีติเที่ยวลาวบ่าวแหลม
คันงวดนี้เขาเนาะพี่น้องความคิดก็คืออยากไป ตอนเปิด เปิดครั้งแรกคลิปจังซี่
ครับ
ครับสิถ่ายเจ้าของตอนนั่งเรือข้ามแม่น้ำโขงแม่พี่น้อง
โอ้ขอให้ปังๆครับ
ครับ ครับอยากให้แบบอยากมีวิวนั่นให้พี่น้องได้เห็นว่าโอ้บ่าวแหลมเอาจริงเด้อ
พอแต้มบ่เป็นตาเมาเรือบ่
แบบให้เอามือนี่ซาวน้ำได้ไหมพี่น้องครับ
โอ้ย
ฮะ
ข้ามไปอัดคลิปอยู่ฝั่งลาวพุ่นแล้ว
เคยนั่งมาแล้ว
ครับ
มันจะขี่ขี่รถข้ามเลย
<laughs> เอา เซียนป่าตาลสิพาไปเที่ยวลาวครับรอบนี้
ครับลาวพัฒนาครับผม
ครับ
นี่
เซียนป่าตาลครับผม
มามาสิ หึ ไปยังไง หลุด หลุดจริงห้อง หลุด
อ่ะครับเซียนป่าตาลลาวพัฒนา
ครับผม
วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะครับ อ่ะงวดนี้ จับตาเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องนะครับ
ครับสำหรับเลขวิ่งไปเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนนะพี่น้องเนาะ
ครับเลขวิ่ง
ครับผม บนล่าง
วิ่งบนล่าง
ครับผม วิ่งรูด ครับบนล่างวิ่งรูด
อืม เอาอยู่ โอ้เนี่ยฝ่านอนนี่
สี่กับห้าครับพี่น้องครับผม
สี่กับห้า ครับผม
ครับ บนล่างวิ่งสี่กับห้า ครับ
เบื้องเนื้อนมเลขแล้วนี่จะบ่ไปหน้ามาหลังเนี่ยจะหมุนเวียนอยู่นี่เนาะ
ครับเลขมันบ่หลายตัวพี่น้องมีเก้าตัวนึง
อ่า เลขจะหมุนเวียนกันอยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง เอฟ ซี
อยู่สี่อยู่หานี่ละติ
อ่าอยู่สี่อยู่ห้าอยู่สอง ประมาณนี้นะพี่น้อง อ่ะจับตาเบิ้งดีๆกันนะพี่น้อง
ครับ วันนี้เด่นให้สี่ครับผม
ครับผมวันนี้เดือนที่สี่
ครับ
ครับผม
เด่นสี่รองห้า ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขจับคู่ครับพี่น้องครับงวดนี้ ให้เก้าหางเลยพี่น้องครับแต่ว่ากระเด็นให้ตัวเดียวคือเก้า ครับ
ตัวกันตัวร่องไว้
ครับ กันพลาด สามหนึ่ง
ครับผม
สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งครับผม สามสอง สี่สอง ห้าสอง สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ครับผม
ทั้งหมดมีเก้าคู่เนาะ
ตัวเน้น
ครับงวดนี้ให้เก้าคู่ครับพี่น้อง
ให้เก้าคู่นะครับ
ครับ
ตัวเน้นเนาะครับเนาะที่
ครับ แต่ว่าก็เน้นให้พี่น้องคือเก่าครับผม ครับขออนุญาตเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผมตัวเด่นตัวเน้นเลยเด่นให้ตัวเดียว ครับ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งครับพี่น้อง
ครับผม
ครับเด่นให้ตัวเดียวสี่หนึ่ง ครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องครับให้พิจารณาใส่วิจารณญาณในการรับชมกันดีๆ ครับ สำหรับตัวรองครับผมก็มี สามหนึ่ง สามสอง สามศูนย์ สี่สอง สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าศูนย์ครับพี่น้อง ครับ สำหรับผู้ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ครับผมตัวที่พี่น้องครับควรที่ระวังก็คือสามศูนย์นะพี่น้องครับสามศูนย์ ครับสามศูนย์คือเขาก็ ระวังเอากันเอาไว้นำครับผม ตัวที่มีน้ำหนักมาหลายนะครับ พี่น้องหลายท่านอาจจะมองว่าหาสองนี่เอามาหยังออกแล้วในสูตรมันมีแต่ต้องเอามานำครับผม ครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเอาไว้ครับผมทุกช่องครับผม
ครับผม อ่ะ ขอบคุณขอบคุณ
มันจะลงเล่าก่อน
ครับสวัสดีพี่น้องนะครับ สำหรับ
ไทยต้องไปเกินน้อย
พี่น้องเอฟ ซี ครับผมของช่องบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับผมครับงวดนี้ครับผมตัวเลขแนวทางครับผมของบ่าวแหลมหรือว่าเซียนป่าตาลครับผมครับกะเอามาฝากพี่น้องเลขวิ่งเด่นสี่รองห้าครับพี่น้องครับวันจันทร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องที่ แฟนเพจแฟนช่องแฟนเพจของเก้าแปดครับครับผม
ครับสำหรับเลขครับผมงวดนี้ ให้พี่น้องมาเก้าหางนะพี่น้องครับ
วันนี้กลับมา ติดตามแนวทางโค้งสุดท้าย
มีความรู้สึก
กับเซียนปลาตาลพี่น้อง
ห่วงกันสิทิ้งแถว
โค้งสุดท้ายเซียนปลาตาล
เลขสามทั้งหมดนี่กะครับย่านสามศูนย์นี่มาออก
ซึ่งในมา ให้เอฟ
เป็นเลขบนไหมพี่น้อง
ซีกันนะครับหลังจากหวยเล่าออกก็มาปล่อยปล่อยทักทายกัน
ก็เลยกังวลครับผม ครับสำหรับเด่นๆครับกะเด่นให้คู่เดียวสี่หนึ่งได้พี่น้อง
นะครับ เอาสำหรับนี้ก็มาติดตามรับชมรับฟังกันพี่น้อง
ครับผม ครับสี่หนึ่ง ครับฝากพี่น้องเอาไว้ครับผมตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง
โค้งสุดท้ายของเซียนปลาตาลครับผม
ให้พิจารณากันดีๆครับผมสำหรับตัวรองครับพี่น้องกับพิจารณากันเบิ่งครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก่อนจากกันครับก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมโชคหมานร่ำรวยกลับถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนครับผมในวันจันทร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพระจากพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม